ความรักที่ถูกกีดกั้นระหว่างสาวชาวพม่า และเจ้าชายทางล้านนา ตำนานความรักของมะเมียะหญิงสาวชาวพม่าที่มีความรักมั่นกับเจ้าน้อยศุขเกษม เจ้าชายทางล้านนา เป็นเรื่องที่เล่าขานมาจนถึงปัจจุบัน เจ้าน้อยศุขเกษมเป็นราชโอรสองค์โตในเจ้าแก้วนวรัตน์และแม่เจ้าจามรีมหาเทวีแห่งนครเชียงใหม่ เมื่ออายุได้ 15 ปีถูกส่งไปศึกษาต่อที่โรงเรียนเซนต์แพทริกในเมืองมะระแหม่งประเทศพม่า เมื่อเจ้าน้อยมีอายุ 19 ปี ได้ออกเดินทางไปเที่ยวในตลาด จึงได้พบกับมะเมียะหญิงสาวชาวพม่าแม่ค้าขายบุหรี่อายุ 15 ปี ทั้งคู่ต่างก็ลงตกหลุมรักกัน จนกระทั่งได้ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันฉันสามีภรรยา ทั้งสองได้สาบานต่อกันณลานพระธาตุใจตะหลั่นว่าจะรักกันตลอดไปและจะไม่ทอดทิ้งกัน หากผู้ใดทรยศต่อความรักที่มีให้กันขอให้ผู้นั้นอายุสั้น เมื่อเจ้าน้อยอายุได้ 20 ปี จะต้องกลับนครเชียงใหม่ จึงแอบเอามะเมียะกลับมาด้วย เมื่อกลับมาถึงจึงทราบว่าได้ถูกมั่นหมายกับผู้หญิงอีกคนไว้แล้ว เจ้าน้อยจึงตัดสินใจเล่าเรื่องมะเมียะให้ทุกคนฟัง แต่ว่าก็ไม่ได้รับการยอมรับ และในช่วงนั้นเองพม่าก็ตกเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษที่กำลังมีคดีความกับสยามอยู่ มะเมียะจึงต้องถูกส่งกลับพม่าในทันที ในวันที่เดินทางกลับนั้นเหมือนกับว่าทั้งสองคนจะรู้ว่าจะต้องจากกันชั่วนิรันดร์จึงกอดกันร้องไห้ และกอดอำลากันเพียงสั้นๆ มะเมียะได้แต่เฝ้ารอคอยเจ้าน้อย แต่ไร้วี่แววการกลับมาของสามีของเธอ เธอจึงตัดสินใจครองตนเป็นแม่ชีเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ว่านางยังซื่อสัตย์และมีความรักที่ดีต่อเจ้าน้อย หลังจากทราบข่าวการแต่งงานของเจ้าน้อยกับเจ้าบัวชุมณเชียงใหม่ แม่ชีมะเมียะจึงเดินทางมายังเชียงใหม่และขอเข้าพบเจ้าน้อยเป็นครั้งสุดท้าย แต่เจ้าน้อยไม่สามารถหักห้ามความรู้สึกสงสารที่มีต่อมะเมียะได้ จึงไม่ยอมลงไปพบแม่ชีมะเมียะตามคำขอร้อง เพียงแต่มอบหมายให้พี่เลี้ยงคนสนิทนำเงิน1กำปั่นหรือ 800 บาท ไปมอบให้กับแม่ชีมะเมียะเพื่อใช้ในการทำบุญ พร้อมกับมอบแหวนทับทิมประจำกายอีกหนึ่งวง เพื่อเป็นตัวแทนของเจ้าน้อยให้กับแม่ชีมะเมียะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้มะเมียะและเจ้าน้อยต่างสะเทือนใจเป็นที่สุด หลังจากเหตุการณ์นั้นเจ้าน้อยก็ตรอมใจและเอาแต่กินเหล้าและสิ้นชีพิตักไสในอีกไม่กี่ปีต่อมา ส่วนมะเมียะได้ครองบวชเป็นแม่ชีจนกระทั่งถึงแก่กรรมในปี 2505 รวมอายุได้ 75 ปี